ไทยจะมีรถไฟความเร็วสูงแล้ว เดินทางจากกรุงเทพไปโคราช เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เร็วมาก
กำลังมีการก่อสร้างในช่วงเฟสที่หนึ่งนะครับคือจากกรุงเทพถึงจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้นะครับเรากำลังจะผ่านเขื่อนลำตะคองมาแล้วนะครับ เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับของเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เรียกว่าเป็นจุด iconic เวลาที่เรานั่งรถไฟข้ามเขื่อนลำตะคองเลยครับ ถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จเมื่อไหร่นะครับ การเดินทางจากไทยไปจีนเนี่ยก็ง่ายเหมือนไปปากซอยเลยครับ สวัสดีครับ ผมแมน Outing Man ครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์วันนี้นะครับเราจะนั่งรถไฟไปเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาแบบ one day trip กันครับ ซึ่งตั๋วนะครับผมได้ทำการจองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านทางแอป D-Ticket
โดยในเส้นทางรถไฟที่เรานั่งกันในวันนี้นะครับยังมีแนวเส้นทางของรถไฟความเร็วสูง สายแรกของประเทศไทยที่กำลังก่อสร้างจากกรุงเทพไปถึงจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตามรอยเส้นทางนี้กันครับ
ผู้โดยสารตรวจสอบเลขขบวนในตั๋วโดยสารนะคะ ขบวนนี้เฉพาะผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารขบวนรถด่วนพิเศษ สองหนึ่ง รอบเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีเท่านั้นนะคะ ให้ผู้โดยสารเตรียมตั๋วโดยสารนะคะ ถือตั๋วหนึ่งคนหนึ่งใบนะคะ สแกนเข้าด้านในทีละหนึ่งท่านนะคะ
ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาที่ชานชาลาแล้วครับ รถไฟของเรามารอแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันครับ
สำหรับรถไฟทางไกลนะครับจะใช้บริการที่ชานชาลาชั้น สอง ส่วนในอนาคตนะครับหากจะเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับเราจะต้องไปใช้บริการที่ชานชาลาชั้น สาม ครับ
รถไฟที่เราเดินทางกันในวันนี้นะครับจะเป็นรถไฟตู้แอร์นะครับผม รถไฟขบวนนี้นะครับจะออกจากกรุงเทพตอนเวลาหกโมงสิบนาทีจะไปถึงจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับตอนเวลาสิบโมงใช้เวลาในการเดินทางนะครับประมาณสี่ชั่วโมง ตรงที่นั่งของเรานะครับตรงนี้สามารถเปิดลงมาได้แบบนี้ครับ นี่ใครจะนั่งทานอาหารก็สามารถนั่งทานได้ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บไปแบบนี้ ตรงนี้มีที่เก็บของนะครับ อันนี้เป็นเบาะที่นั่งครับเบาะที่นั่งนะครับสามารถปรับเองได้ อืมสบายมาก ตอนนี้นะครับหกโมงสิบนาทีตรงนะครับรถไฟก็เริ่มออกเดินทางแล้วครับ
ตอม่อที่เราเห็นกันอยู่ด้านนอกนะครับอันนั้นคือตอม่อของโครงการรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยครับซึ่งเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์ของประเทศไทยเลยนะครับซึ่งรถไฟความเร็วสูงนะครับมีเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจและเชื่อมโยงตลาดการค้าระหว่างกลุ่มประเทศแถบลุ่มแม่น้ำโขงเนื่องจากประเทศไทยของเรานะครับถือว่าเป็นศูนย์กลางของอินโดจีนโดยจะมีการก่อสร้างทั้งหมดนะครับสี่เส้นทางเส้นทางที่หนึ่งนะครับคือเส้นทางสายเหนือจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เส้นทางที่สองนะครับคือเส้นทางสายใต้จากกรุงเทพไปบาดังเบซาจังหวัดสงขลา เส้นทางที่สามนะครับคือเส้นทางสายตะวันออกจากดอนเมืองกรุงเทพไปอู่ตะเภาจังหวัดระยอง
หรือเรียกว่าเป็นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสนามบินครับ
และเส้นทางสุดท้ายนะครับคือเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือจากกรุงเทพไปหนองคาย ซึ่งก็คือเส้นทางที่เรากำลังเดินทางกันในวันนี้ครับและเส้นทางนี้นะครับกำลังมีการก่อสร้างในช่วงเฟสที่หนึ่งนะครับคือจากกรุงเทพถึงจังหวัดนครราชสีมา ระยะทางในการก่อสร้างเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยเส้นทางนี้นะครับจะมี หก สถานีด้วยกันครับเริ่มต้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ผ่านสถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมาครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีอยุธยากันแล้วครับซึ่งที่นี่นะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่ชัยมงคล วัดชัยวัฒนาราม ตลาดน้ำอยุธยา แล้วก็สวนสัตว์อยุธยาไลออนปาร์คครับซึ่งตอนนี้นะครับเป็นที่ยอดฮิตใครมาเที่ยวอยุธยานะครับจะต้องไปเที่ยวที่นี่กัน ซึ่งในปัจจุบันนะครับที่สถานีรถไฟอยุธยานะครับก็ได้มีระบบขนส่งให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นรถประจำทาง สามล้อ วินมอเตอร์ไซค์เรือข้ามฟาก โดยในอนาคตนะครับกระทรวงคมนาคมมีแผนที่จะพัฒนาให้รองรับการให้บริการของสถานีรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ให้ได้สะดวกสบายมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่สถานีสระบุรีแล้วครับ ซึ่งที่สระบุรีนะครับก็จะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งผ่านเช่นกันนะครับ ตัวสถานีใหม่นะครับจะย้ายออกจากสถานีเก่าไปอยู่ตรงจุดตัดทางรถไฟเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับก็คือจะไปอยู่หลังห้างโรบินสันนั่นเองครับที่สถานีใหม่นะครับจะมีการให้บริการร่วมกันทางรถไฟทางไกลแล้วก็รถไฟความเร็วสูงเลยครับโดยถ้าสถานีใหม่แล้วเสร็จนะครับจะเป็นสถานีที่สวยมากๆเลยครับและสระบุรีนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กหรือช่วงปลายปีเนี่ยที่นี่นะครับก็จะมีทุ่งดอกไม้สวยๆของหลายฟาร์มเลยครับใครที่เป็นสายแคมปิ้งที่นี่ก็มีลานกางเต็นท์ดีๆเยอะเลยนะครับต่อไปนะครับสามารถแบกเป้ขึ้นรถไฟมากางเต็นท์ที่สระบุรีได้แบบสะดวกสบายเลยครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังผ่านอุโมงค์ผาเสด็จแล้วนะครับซึ่งเป็นอุโมงค์ของรถไฟทางคู่เป็นทางรถไฟที่ตัดเข้าภูเขาเพื่อลดระยะทางครับเป็นอุโมงค์รถไฟที่ยาวมากๆเลยนะครับซึ่งความยาวเนี่ยนะครับทุบสถิติอุโมงค์ขุนตาลไปแล้วครับถัดไปทางด้านขวามือของอุโมงค์นี้นะครับก็จะมีอุโมงค์มวกเหล็กเป็นอุโมงค์ของรถไฟความเร็วสูงซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่จะวิ่งคู่ขนานกันไปครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสถานีปากช่องกันแล้วครับ
ซึ่งสถานีปากช่องก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับที่สถานีรถไฟความเร็วสูงจะย้ายออกไปตั้งห่างจากสถานีรถไฟเดิมแต่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางต่อนะครับเพราะเขาจะมีป้ายหยุดรถนะครับเพื่อรองรับรถไฟทางไกลที่จะวิ่งมาจอดที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องครับ
เราเพิ่งผ่านสถานีคลองขนานจิตกันมานะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะผ่านเขื่อนลำตะคองมาแล้วนะครับ เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับของเส้นทางรถไฟความเร็วสูง เป็นเส้นทางรถไฟที่ถูกล้อมด้วยภูเขา และเขื่อนกักเก็บน้ำ มองไปทางด้านโน้นนะครับจะเห็นถนนมอเตอร์เวย์ แล้วก็กังหันลมขนาดยักษ์ เป็นเส้นทางรถไฟที่สวยมากๆครับ เรียกว่าเป็นจุด iconic เวลาที่เรานั่งรถไฟข้ามเขื่อนลำตะคองเลยครับ
Hey, it's alright now, but I don't know if I can take another go round. Hey, now, you know you have to decide, and you gotta tell me.
มาถึงแล้วครับสถานีรถไฟนครราชสีมา การเดินทางนะครับใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ แต่ถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จแล้วนะครับ การเดินทางมาที่นี่จะลดระยะเวลาเหลือเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีเท่านั้นครับ เราสามารถมาเที่ยวที่นี่แบบ one day trip ก็ได้ หรือถ้าใครที่มีธุระนะครับ สามารถนั่งมาทำธุระแบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้ โดยมีค่าโดยสารนะครับเพียงแค่ ห้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
จากข้อมูลรถไฟความเร็วสูงที่ผมได้เล่าไปนะครับ เร็วๆนี้นะครับจะมีการสร้างเฟสที่สองแล้วครับ ก็คือช่วงนครราชสีมาไปหนองคาย โดยจะมีระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร มี ห้า สถานี เป็นการเดินทางต่อจากสถานีนครราชสีมา ไปบัวใหญ่ บ้านไผ่ ขอนแก่น อุดรธานี และไปสิ้นสุดที่สถานีหนองคายครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติให้ดำเนินการแล้วครับ ปกติแล้วนะครับการเดินทางจากกรุงเทพไปหนองคายนะครับจะใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที แต่ถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จทั้งเส้นทางนะครับการเดินทางจากกรุงเทพไปหนองคายเนี่ยจะใช้เวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ ซึ่งเร็วขึ้นถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ และมีราคาค่าโดยสารนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ และที่หนองคายนะครับก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ เช่นวัดโพชัย หาดจอมณี วังหนองบัวแดง ถ้ำดินเพียง พันโขดแสนไคในอนาคตนะครับจะมีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อจากไทยไปลาว แล้วก็ไปถึงจีนเลยครับทำให้การเดินทางนะครับสะดวกสบายและรวดเร็วยิ่งขึ้น และการเดินทางด้วยรถไฟนะครับยังมีข้อดีเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุขสบาย รวดเร็ว ตรงเวลา ลดการใช้พลังงาน ลดอุบัติเหตุจากการเดินทาง ส่งเสริมการท่องเที่ยว การขนส่ง กระจายความเจริญไปสู่พื้นที่ แถมราคานะครับยังสบายกระเป๋าด้วยนะครับ จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงอดใจรอรถไฟความเร็วสูงไม่ไหวแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จเมื่อไหร่นะครับ การเดินทางจากไทยไปจีนเนี่ยก็ง่ายเหมือนไปปากซอยเลยครับ ถ้าใครสนใจเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมการขนส่งทางรางผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ
ยังไงถ้ามีอะไรคืบหน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ
I was quietly protective of my heart to reassure that couldn't break to pieces and
พอออกจากหน้าสถานีมานะครับ ด้านนู้นนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มีตุ๊กๆครับ
to ignore. You put up with all my till you didn't anymore. And now I I stand here
ตอนนี้นะครับก็เที่ยงแล้วนะครับ เราแวะมาเติมพลังกันที่ร้านลาบสมพิษครับ เป็นร้านที่ได้มิชลินไกด์นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบห้า สาม ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับ อาหารร้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณจานละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่ขึ้นชื่อเลยผมว่าน่าจะเป็นลาบ เพราะชื่อร้านลาบสมพิษนะฮะ ก็จะมีลาบหมูนะฮะ นมหมู เนื้อย่างก็มีครับ ซุปหน่อไม้นั่นนู่นนี่ส้มตำมีหมดเลยครับ ถ้าส้มตำเนี่ยจะจานละประมาณ สี่สิบ บาท ซึ่งถือว่าถูกนะครับ สี่สิบ บาทเนี่ย เมื่อกี้นะครับจากสถานีรถไฟมาร้านลาบสมพิษเนี่ยใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ สาม นาทีนะครับ ผมใช้วิธีการเรียกแกร็บนะครับ คนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ตำโคราชใช่ไหมครับ เนื้อย่างขอบคุณครับ ร้านลาบที่ได้มิชลินไกด์เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง แต่หน้าตาเนี่ยผมบอกเลยว่าน่ากินมาก แล้วก็ทำเร็วมาก อันนี้คือลาบหมูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อย่าง เนื้อย่างก็น่ากินมาก แล้วก็อันนี้ครับ มาโคราชก็ต้องกินตำโคราชครับ แล้วราคาก็ไม่ได้แพงนะ ตกจานละหนึ่งร้อยบาท ส้มตำจานละสี่สิบบาท นี่ หืม แซ่บมาก แซ่บมากโบ อันเนี้ยอร่อย อืม ข้าวเหนียวก็นิ่ม ดูข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวแบบนุ่มมากครับ แล้วเป็นเม็ดแบบไม่แฉะ ผมชอบข้าวเหนียวแบบนี้มาก อืม ส้มตำก็อร่อย ชิมเนื้อย่างกัน เหนียวไปหน่อย เนื้อก็ดีครับ รสชาติดีเลยครับ อร่อยเลยร้านนี้ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเลย กินข้าวเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ร้อนมาก เดี๋ยวเราไปหากาแฟดื่มกันครับ ฝนตกบ้างไหมครับพี่โคราช
ตกทุกเกือบทุกวันนะพี่
ตกเกือบทุกวันเลยเหรอ
ใช่
ทางเข้าร้านลึกลับมากครับทุกคน นี่แบบพี่ นี่ อันนี้พี่ น่าจะใช่เนี่ย ใช่พี่ ใช่ใช่เลย ถึงเลย โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ ร้านแบบว่าลึกลับมากนะครับ Blue is Beach ว้าว ร้านติดแอร์ เป็นร้านที่เป็นบ้านนะครับ ร้านน่ารักมากครับ สวัสดีครับ อ่า ปกติผมกินเป็นลาเต้
ลาเต้ก็ลาเต้ปกติจะใช้ตัวนี้ทำครับ
อ๋อ งั้น งั้นลองตัวนี้ก็ได้ครับ
ลาเต้เอาหวานแบบไหนครับ
เอาหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับ เด็กๆ ดื่มนมชมพูฟรีครับ <laughs> น่ารักจัง ขอบคุณคร บ อืม กาแฟอร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ดีมากเลย
เริ่มจากตรงไหนครับกรุงเทพ
เริ่มจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมากราบย่าโมครับที่นี่ก็คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือย่าโมนั่นเองนะครับใครที่มาโคราชเนี่ยจะต้องมากราบกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล ตอกด้านหลังเนี่ยจะชื่อว่าตอกสำราญจิตนะครับสามารถไปเดินเล่นได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตรงนี้นะครับเป็นประตูชุมพลเขาบอกว่าใครที่มาเที่ยวโคราชนะครับและได้มาลอดประตูนี้นะครับจะได้กลับมาเที่ยวอีกหรือจะได้เป็นเขยเป็นสะใภ้เมืองโคราชเมืองย่าโมนั่นเองครับ มาถึงแล้วครับตอกสำราญจิตนะครับจะเป็นตอกเล็กๆอยู่ตรงข้ามกับห้างทองอึ้งเฮงหลีครับ I love โคราช อุ๊ยเต่าน่ารักร้านปิด โจโจ้ลาบก้อย เป็นตอกเล็กๆนะครับ เดินไปได้เรื่อยๆนะครับ เฮ้ยนี่น่ารักมากเลยครับทุกคนเป็นกราฟฟิตี้แมวดูดิจิ๋วมากเลยใครมา paint ไว้เนี่ยน่ารักมากอุ้ยอันนี้เป็นนกน่ารักอะดูดิทุกคนคือมันเป็นกราฟฟิตี้น่ารักน่ารักเล็กๆนะฮะ <laughs> อันนี้เขาทาสีนะครับตรงอิฐเป็นกำแพงอิฐนะครับมันก็เลยจะมีความวินเทจดูแล้วเขาก็มา paint กันไว้ตรงพวกรอยแยกรอยแตกเล็กๆนะครับเหมือนทำเป็นคนถือเลื่อยเครื่องมาตัดต้นไม้เพราะว่าตรงนี้มีต้นไม้ขึ้นพอดี
Yeah, man, I remember being so naive when life was good, weather and palm trees. Back in the day, you were everything I need.
ที่เราเห็นนี่คือ mini street art นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนพื้นที่กิจกรรมก็คือเขาจะให้พวกศิลปินพวกนักศึกษานะครับมาร่วมกัน paint นะครับมาทำเป็น mini street art แบบนี้ก็สามารถแวะมาเที่ยวเล่นมาถ่ายรูปกันได้นะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากจะมาเที่ยวที่นี่ซอยสำราญจิตเนี่ยผมแนะนำให้มาช่วงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะอากาศจะไม่ร้อน โคราชนะครับเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวนะครับเดินทางก็ง่ายครับนั่งรถไฟมาแป๊บเดียวถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จเนี่ยเดินทางเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็มาถึงโคราชแล้วครับ
ข้างนอกอากาศร้อนมากครับทุกคน ก็เลยมาแวะพักอยู่ที่คาเฟ่เมซอนนะครับ ซึ่งคาเฟ่เมซอนสาขานี้นะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ย่าโมเลยครับ และที่คาเฟ่เมซอนนะครับ นอกจากเครื่องดื่มเย็นๆ แอร์เย็นๆแล้ว เขายังมีจุดชาร์จไฟให้เราได้ด้วยครับ มานั่งพักได้ มานั่งชาร์จกล้องชาร์จโทรศัพท์ได้ ดีเลย มีอยู่ทุกที่ไปทุกจังหวัด มีคาเฟ่เมซอนแน่นอน เป็น safe zone ของผมเลย เป็นทริปเที่ยวสั้นๆนะครับ แบบ one day trip ซึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยรถไฟความเร็วสูงเสร็จนะครับ เดินทางมาเที่ยวที่นี่ได้เพียงแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพเท่านั้น สะดวกสบายมาก อยากให้เสร็จเร็วๆอ่ะ พักก่อน ก่อนกลับไปขึ้นรถไฟกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาอะไรรองท้องก่อน เป็นหอยทอดเจ้าอร่อยนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่เมซอนที่เรานั่งพัก เขาบอกว่าเดินไปประมาณ สอง นาที อ้าว ถึงแล้ว ใกล้มากเลยครับทุกคน ยังไม่ถึง สอง นาทีเลย อยู่แทบจะติดอเมซอนเลยเนี่ย ไป เดี๋ยวมากินหอยทอดกันครับ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านยิ้มยิ้มนะครับ สั่งไปแล้วครับ เป็นหอยแมลงภู่ทอดนะครับ เขามีหลายอย่างนะครับร้านนี้ จริงๆก็เหมือนร้านอาหารตามสั่งนะครับ มีหลายอย่างเลย ไม่ได้มีแค่หอยทอด ร้านนี้นะครับเขารับแค่เงินสดนะครับ ไม่รับเงินโอน ขอบคุณครับ ว้าว น่ากินมากครับ หอยทอด อื้อหือ ได้ยินเสียงไหมครับ กรอบมาก อร่อยมาก หอยทอดกรอบมากครับ น้ำจิ้มอร่อยมากอะปกติแล้วนะครับ ถั่วงอกถ้าร้านทั่วไปเนี่ย เขาจะเป็นผัดน้ำมันนะครับ แต่ร้านเนี้ยเขาใช้เป็นวิธีการลวกมานะครับ ทำให้ไม่เหม็นเขียว ซึ่งปกติอะผมไม่ค่อยชอบทานถั่วงอกนะครับ โดยเฉพาะเอาไปผัดน้ำมันน่ะ มันยิ่งมันใช่ไหมครับ แต่ที่นี่คือเขาลวกมานะครับ อร่อยมาก และที่สำคัญนะครับ น้ำจิ้มหอยทอด อร่อยโคตรๆ ลองมาชิมกันนะ อร่อยจริง หอยทอดก็กรอบ ไอตัวหอยก็สด ดีเลย ตอนนี้นะครับผมเรียกแกร็บไปแล้วครับ รอแกร็บมารับนะครับ เพื่อไปส่งที่สถานีรถไฟนครราชสีมา ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ที่โคราชเนี่ยนะครับ เข้าสายไฟลงดินแล้ว ไม่มีสายไฟระโยงระยางเลย โห ถึงว่าสวยเลย อยากให้ทุกจังหวัดเป็นแบบนี้จัง
Oh, we don't want a love like this. We want all or nothing.
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ feel เหมือนเพื่อนมาส่งเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มายืนรอรถไฟนะครับอยู่ที่ชานชาลาที่หนึ่งครับซึ่งเป็นชานชาลาเดียวกันกับตอนที่เรามานะครับเดี๋ยวผมนะครับจะนั่งรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ยี่สิบสองกลับไปที่กรุงเทพกันครับรถนะครับจะออกจากที่นี่นะครับตอนเวลา หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีระหว่างรอรถนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้ให้กับทุกคนได้ฟังกันครับจะมีค่ารถไฟหกร้อยแปดสิบหกบาทร้านลาบสมพิษนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทร้านกาแฟเจ็ดสิบห้าบาทร้านคาเฟ่เมซอนห้าสิบบาทร้านหอยทอดเจ็ดสิบบาทแก๊ปในการเดินทางทั้งหมดนะครับแปดสิบบาทรวมค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก บาทโอ้โหถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับทริป one day trip ในการนั่งรถไฟมาเที่ยวที่จังหวัดนครราชสีมาถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมาทริปหน้านะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อติดตามได้ที่ช่อง Outing Man ครับ
We don't love like this. We want all or nothing. No, we don't believe in playing safe. We don't love like this. We want all or nothing. We don't believe in playing safe.